นั่งสบายๆก็ได้
อ๋อนั่งข้างบนได้เหรอครับ
ใช่ฮะแค่ขาอย่าพาดมาทางพระเท่านั้นเอง
<laughs> ขอบพระคุณครับครับผมพระตลกนี่ผิดไหมครับ
อะไรจะสบายเกินไป
<laughs>
จริงๆเขาเรียกว่าความสนุกความสนุกมีความสุข
เชิญพระมาแล้วทำอะไรไม่สุภาพเดี๋ยวรายการนี้อีกหน่อยก็จะโดนด่าโดนว่าอะไรเงี้ยฮะครับ
ยังไม่ชินอีกแล้ว
<laughs> เอ๊ะแล้วอย่างพระตามพันทิพย์เดินมาบุญคลอง
ทำไมพระถึงไปเดินเพราะว่ามันจะถึงเร็วขึ้นถ้าพระคลานเนี่ยมันจะใช้เวลานานมาก
ครับผม
แล้วมันก็จะเสียเวลาเยอะ
เข้าใจครับ
เจริญพร
ถูกต้องครับ เป็นพระก็ดูบอลได้เหรอครับ
อาตมาเป็น sport monk นะชอบดูกีฬา กีฬามันสอนหลายอย่าง
Sport monk
พระภาษาอังกฤษว่าไง
monk
Monk พระตัวใหญ่ big monk
big monk
พระตัวเล็กๆ
small monk
small พระร้อน hot monk พระบิณฑบาตหิว
hot monk
monk
อะไรนะ
หิว monk
หิว
พระเณรคำ
ครับ
คงไม่กลับมาแล้วมั้ง มี Facebook ไหมฮะ
มีมาอีกมีฮะ
มี Facebook ไหมลูกมี Facebook ไหม
มีครับ
Facebook ขายอะไรขายความรู้สึกฮะที่ไปตากฝนมารู้สึกเปียก เมื่อกี้เพิ่งไปตากแดดมารู้สึกร้อน
รู้สึกร้อนทำไมวันนี้ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย
อันนั้นเป็นอัมพาตนะ
<laughs> นะฮะที่เล่น
สัตว์ชนิดไหนเป็นสัตว์สังคมอย่างวัยรุ่นน่าจะตอบได้
สัตว์สังคมเหรอ
ใครตอบก็ได้ลูกหมาลาย
หมาลาย
ยุงลาย
ยุงลาย
แล้วก็หอยลาย
หอยลาย
ทำไมเป็นสัตว์สังคมรู้ไหม
มันเป็นสัตว์สังคมยังไง
ก็มันลาย เพราะเราจะไม่ลายคนเดียวเราต้องมีเพื่อนมีกลุ่มเพื่อน
อ๋อ
นี่เรียกว่าลาย
หมามันลาย
ใช่มันหาเพื่อน
มันลายหากัน
ใช่
เจริญพร
แหม ลายเนี่ยมันเกี่ยวกับธรรมะโดยตรงเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าซ้ายในอีโมจิปูพื้นฐานให้กับคนที่ไม่เคยเล่น
อ่าฮะ
ซ้ายอีโมจิขวาอีโมติคอนตรงกลางสติกเกอร์
อ่าฮะ
เห็นไหมฮะลายต้องทางสายกลาง
อ๋อ
มัชฌิมาปฏิปทา
อ่าฮะ
สติกเกอร์เป็นที่นิยมที่สุด
<laughs>
แม่
โอ
ชอ้บ The Toilet มากเลยมีตบมือให้พระตลอดเลย
ย แม่ หรือว่านรกจะกินหัวผมหรือเปล่าฮะเนี่ย
เกอร์ อย่าไปห่วงนะฮะมันกินไปทั้งตัวแล้ว ไม่กินไม่กินเป็นกันเองคุยกันได้
ครับ อ๋อครับผม
สติกเกอร์มีประโยชน์ยังไงรู้ไหม
ไม่ทราบครับ
เจอกันอย่าไปทักให้เสียเวลาเก็บเสียงเอาไว้เลือกตั้ง
มุกนี้คืออะไรครับ <laughs> แล้วฮะ
ส่งข้อความไปเขาไม่เห็นด้วย
ครับ
เงิบเงิบอะไรเงี้ย ทุกอย่างลงตัวก็เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์
<laughs> เออ
อาเครอาเครตกใจก็อุตตะอุตตะ นี่ตกใจแบบลายนะ
เหรอฮะ
ตกใจสมัยก่อนแม่ร่วง
เออแม่ล่วง
ไม่มีละทุกวันนี้ตาเถน
ตาเถน
ไม่ว่างคุณพระช่วยพระจะช่วยใครได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
พระยังประกาศละสังขารอยู่ในโรงอยู่เลย
<laughs> ไม่แน่เขาอาจจะนอนลายอยู่ข้างในโรงก็ได้ฮะ
ก็ไม่แน่มาช่วยด้วยอะไรอย่างงี้ส่งข้อความมาในไลน์ยังไม่จบนะเนี่ย
เออ อ่า
ตึงตึง
เออ
อุดมการหนักแน่นดุจขุนเขา
อ่าฮะ
กระเป๋าตังบางเบาดุจขนนก
อ่าฮะ
เงินเดือนอยู่กับกูทั้งวันที่
เออ
5มาม่าอยู่กับกูทั้งเดือน ใช้เงินเปลืองเหลือเกินพอเราเหงาเราท้อปุ๊บเนี่ย
อืม อ่าฮะ
เขาจะส่งข้อความมาในไลน์
ว่า
ท้อเป็นแค่ชื่อผลไม้ไม่ได้มีความหมายใดๆสำหรับผู้ที่มีความพยายาม คนแท้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้
โอ้โหนี่
เกิดแรงฮึดเลยแต่บางอันก็ไม่ได้อะไรซ้ำเติมเราด้วย
ใช่ครับ อ้าวทำไมอะฮะ
เรากำลังท้อๆอยู่ส่งมา
เขา ส่งมาว่า
ท้อมีไว้ให้ลิงถือ ยาหมองขาวตอนลิงถือลูกท้อ จะส่งมาทำไม
โอ้ยหายเครียดไงฮะ
แต่บางคนนี่อ้างแบบนักวิทยาศาสตร์เลยนะ
เออ
โทมัสเอวาเอดิสันผลิตหลอดไฟให้เราใช้ต้องใช้การทดสอบทดลองเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง
อือฮะ ครับ อ่าฮะ
เอดิสันไม่เคยพูดว่าล้มเหลว
ล้มเหลว
เอดิสันไม่เคยพูดว่ายอมแพ้
ยอมแพ้
เพราะเอดิสัน พูดไทยไม่ได้
เจริญพร
นี่เราไม่มีคุยเรื่องการเมืองกันใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่เกี่ยวเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับหลวงพี่ครับ
เห ลืองแดงไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสีเนี่ยถูกละลายไปหมดแล้วเขาทำตามสัญญาครับ
ไม่มี ว่า
เอ้า
เขาสัญญากันว่าอะไรล่ะ
หลวงพี่ไม่เคยฟังเพลงเหรออ่ะฮะ
ขอคืนความสุขให้เธอประชาชนโอ้โหฟังจะร้องได้อะ
สุขให้เธอ ราชาชน ครับผม อ่าฮะ ถ้าฟังร้องไม่ได้นี่ผมว่าหูหนวกแล้วครับหลวงพี่ครับ
เพ ราะ เราพูดถึงนายกได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
คือบางคนอาจจะชอบไม่ชอบแต่มาชอบท่านนายกประยุทธ์จริงๆนะไม่เคยคิดว่าจะมีนายกรัฐมนตรีคนไหนพูดเร็วกว่าท่านนายกสมัคร ยังจำท่านนายกสมัครได้ไหมเนี่ยรุ่นนี้ทันไหมเนี่ย
ท่านสมัคร
157 คำต่อนาที พี่น้องครับไปกับผมก่อนครับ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 157
โอ้มีคนจับเวลา
คำต่อนาทีจับเวลา
สัญญานะว่ามุกเนี้ยจะไม่เอาไปเล่นรายการอื่น ที่ผมที่เดียวนะ
โอเคสัญญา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 
โอเคนะ โอเคครับ ไอ้เรื่องเสี่ยงๆอย่างเงี้ยผมขออ๋อ
ทีนี้ เมื่อกี้ 1 นาที157 คำนายกสมัครนายกประยุทธ์จันทร์โอชา160
ครับ
คำต่อนาทีฮะเฉือนชนะท่านนายกสมัครไป3 คำ 3 คำ3
อ่าฮะ
คำต้องใช้สัญลักษณ์แบบนี้
ทำไมครับ
ถ้าแบบนี้ไม่ได้แบบนี้อาจจะหมายถึงเสรีภาพสันติภาพพาราดอนภาพนกพิราบบินเล็กน้อย
อ๋อไม่ได้
แล้วก็เลยแหม
ว่า
นี่อะไรเสียงๆก็ยุเหลือเกิน
เก็บ
คือจะพูดแบบพูดเร็วแล้วตอบคำถามชัดเจนมาก
เช่ น
เช่นเมื่อกี้ใครถามเลยนะใครก็ตอบคำถามวันนี้คำถามต่อไปเลยถามมาทำไมคำถามวันนี้คำถามต่อไปเลยใครจะตอบคำถามนี้คำถามต่อไปเลยถามมาทำไมคำถามนี้คำถามต่อไปเลย
อ่า อ่า
ไม่คิดจะตอบเลยเหรออะไรเงี้ยคือท่านจะชัดเจน
เหรอครับ หลวงพี่เคยเข้าค่ายทหารไหมครับ
ถ้าพรุ่งนี้อาตมาไม่อยู่กุฏินะฮะแสดงว่าอาตมาอยู่เซฟเฮาส์ ไม่มีท่านใจดี
ท่านใจดีท่านใจดีครับผมก็ชอบผมก็ชอบ
ท่านน่ารักน่ารักแล้ว บางทีนายกบางท่านนี่
ครับ
ผิดแล้วไม่ขอโทษนะนายกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ขอโทษนะ
อ๋อเหรอ ครับผม
ท่านจะพูดช่วงนี้รายการอาจยาวนิดนึงเพราะว่าเรื่องมันเยอะ
อืม
นะขอโทษที่พูดเร็วไปเร็วไปนะสวัสดี
อืม
จริงใจอ่ะจริงใจ เราพูดเรื่องอื่นกันดีไหม เพื่อความสบายใจ
แหม แหมกำลังได้ยินเสียงรองเท้าบูทมาแถวๆนี้เลย